สิระตอกธรรมนัสหยุดเล่นการเมืองท้าเปิดชื่อคนอยากเป็นรัฐมนตรีจากกรณีนายสิระเจนจาคะสสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐให้สัมภาษณ์พาดพิงร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการเกษตรและสหกรณ์ว่ายังไม่มีบารมีมากพอที่จะมาเคลียร์ปัญหาให้ผู้ใหญ่ภายในพรรคและให้เอาเวลาไปเคลียร์ปัญหาของตัวเองให้ภาพลักษณ์เป็นที่ยอมรับจากประชาชนก่อนนั้นล่าสุดนายสิระยืนยันว่าการออกมาพูดพาดพิงถึงร้อยเอกธรรมนัสเป็นการพูดในนามส่วนตัวที่เห็นว่าในสถานการณ์ขณะนี้มีความเหมาะสมหรือไม่ที่จะออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองและที่ผ่านมาพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานยุทธศาสตร์พรรคพลังประชารัฐได้เน้นย้ำสสของพรรคทุกคนหยุดการเคลื่อนไหวทั้งหมดและให้ลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนแต่ขณะนี้ยังพบว่ามีการเคลื่อนไหวของร้อยเอกธรรมนัสรวมถึงมีการระดมสสจากต่างจังหวัดเข้ามาเคลื่อนไหวอีกด้วยแทนที่จะใช้เวลาที่อยู่ลงพื้นที่เพื่อช่วยเหลือประชาชนพร้อมกับถามกลับว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้เพื่อประโยชน์ของใครเพื่อประโยชน์อะไรและประเทศชาติได้อะไรบ้างอย่างไรก็ตามนายสิระได้กังวลว่าการออกมาพูดในครั้งนี้จะกระทบกับพรรคพลังประชารัฐหรือไม่เพราะพูดในนามส่วนตัวและในฐานะที่เห็นว่าประชาชนได้รับความเดือดร้อนอยู่ในขณะนี้จึงไม่อยากให้ออกมาเคลื่อนไหวเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองสถานการณ์เช่นนี้ต้องนึกถึงผลประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักและการเคลื่อนไหวที่บอกว่ามีการประชุมและมีการเรียกสสมาร่วม40คนจริงๆแล้วระดมมาได้แค่10กว่าคนเท่านั้นถามว่า10กว่าคนที่มานั้นไม่ลงพื้นที่ไปดูแลประชาชนหรือและที่มีรายงานข่าวว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นปัญหาของ3คนที่ออกมาเคลื่อนไหวเพราะมีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อและเป็นคนที่ยังไม่ได้เป็นรัฐมนตรีก็ขอให้เปิดชื่อมาเลยว่า3คนนั้นคือใคร